ศึกมังกรคู่เจ้ายุทธภพ
วันนี้ข้าขอมอบสมุดบัญชีคืนให้แก่คุณหนู ฝากขอโทษฮูหยินแทนพวกเราด้วย
จือหลิง
เสี่ยวหลิงไปนานจริงๆอ้าวพี่สังหมิง
เอาสมุดคืนมา
เราเอาสมุดบัญชีไปคืนแล้วนี่จริงไหม
พี่สร้างกลับไปถามคุณหนูก็จะรู้เอง
ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่าลดดาบลงลดดาบลงใจเย็นก่อนนะใจเย็นใจเย็นเก็บดาบได้แล้ว พี่สังหมิงพี่ได้ยินแล้วใช่ไหมสมุดเล่มนั้นน่ะพวกเราคืนไปแล้วพวกเราพี่น้องไม่ต้องการมันอีกแล้วล่ะ มาพี่สังหมิงพวกเรา มาดื่มกันหน่อยดีกว่าน่านะ
ข้าสร้างหมิงไม่กล้านับคุณชายเขาเป็นพี่น้องหรอก
เฮ้ยขี้เกรงใจจริงๆเลยนะเนี่ยเชิญ เอาล่ะพวกเราก็ไม่มีอะไรติดค้างกับพวกเขาแล้วข้ารู้สึกสบายใจจริงๆเลยแบบนี้ต้องฉลองกันหน่อยแล้วอ่ะดื่มกันหน่อยไหม
มาสิคะ
เฮ้ย
มาแล้วค่ะ มาสิ
มันจับได้แล้ว เฮ้ย
เงียบ พวกเจ้าไม่เกี่ยวออกไป
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเร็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 ว
ท่านเองเหรอ ท่านมาทำอะไรที่นี่
เจิงจงน้องรัก ข้าได้ยินว่า เจ้าหลงรักเสินลั่วเอียนมาก ทำไมเจ้าต้องทนร้อนรนมาขอคำปรึกษาข้าสิ
แม่ทัพวีเหวิน ท่านมีเรื่องอะไรกันแน่
<laughs> ข้าว่าเพราะเสินลู่เอียนทำให้เจ้าสับสนจำได้แต่นางแล้วลืมช่วยงานข้า
มันควรเป็นเช่นนั้น
เจ้าได้รับคำสั่งจากเสินลู่เอียนให้ตามโค่โจ้งกับจือหลิง เจ้าแค่ไม่ต้องบอกเรื่องข้าให้นางรู้ แต่ว่า ถ้ารู้เบาะแสสองคนนั่น รีบแจ้งข้าทันที
ข้าไม่ได้ลืมสัญญาและลืมว่ากินยาอะไรเข้าไป เจ้าให้ข้ากินยาอะไร
เจิงจงจงฟังข้า ภายใน3 วันเจ้าจะต้องหาโค่โจ้งกับจือหลิงให้พบ ไม่อย่างนั้นตัวเจ้าเองจะโดนทำลายวรยุทธ์ นอกจากนั้น เจ้าอาจจะกลายเป็นขันทีก็ได้ <laughs>
เสี่ยวจ้ง
ฮะ
นี่เสี่ยวจ้ง
ฮะ
พวกนั้นไปกันแล้วอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
ที่จริงข้าก็ตกใจนะนี่น้องชายทั้งสองพวกเราไปหาร้านอาหารกินข้าวกันดีกว่านะ
ก็ดี
ก็ดี
ไป
ไปสิ
ไปเลย
ไป
ไป เฮ้ยดีจริงๆ ในที่สุดแม่นางจอมยุ่งก็ไปสักทีข้าไม่ชอบนางเลยเสลิงอย่าไปจีบนางเด็ดขาดรู้มะ
อย่าพูดเรื่องไร้สาระน่ารีบไปเถอะ
ไป
อ๋อ
เออ ไปเฮ้ย ย่าย่า
จ้า ย่า
ย่า ย่า ย่า เสี่ยวหลิง มีอะไร <laughs> ตามเราเหรอ ดูสิ ที่นี่เป็นทุ่งโล่งใครจะมาซ่อนได้เล่า ไม่มีที่ให้แอบตามเรามาหรอก
ข้ารู้สึกว่ามีตาคู่หนึ่งกำลังมองอยู่รู้สึกเหมือนมีคนกำลังจับตามอง
เฮ้ย
ข้าไม่สนใจว่าจะมีใครตามไหมแต่พวกเราต้องเร่งเดินทางแบบนี้เซินลู่เอียนจะได้ตามพวกเราไม่ทันไง
อืม ดี
ไป
ไป
ย่อ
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 ย่อ ย่อ
ย่อย่อ
ย่อ ย่อ ย่อ
ย่อ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ขี่ม้ามาตั้งนานข้าก็หายน้ำมากเลยถ้าแกขอชาเราหน่อยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยว
นี่ เป็นอะไรอ่ะยังไม่สบายใจอีกเหรอ
ข้ารู้สึกเหมือนโดนสะกดรอยอ่ะ ข้าสลัดความคิดนี้ไม่ได้เลย
นี่หรือเจ้าสงสัยว่าเท่าแก่เป็นคนของเซินลู่เอียนเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก เท่าแก่เดินตัวเบาแบบนี้คงไม่มีวรยุทธ์แน่
ไม่ใช่เขา
แปลกจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่นานคนนั้นตามเรามาแล้ว
รีบไป
นี่แล้วชาข้าเรายังไม่ได้ดื่ม
รีบไปเถอะนะ
นี่
จ้า
ย่าย่า
จ้า
ย่า
จ้า จ้า
ย่า หยุด เฮ้ยข้าคอแห้งมากเลยคอแห้งเป็นผงแล้วตอนนี้ก็เชื่อแล้วว่ามีคนสะกดรอยตามเราแบบนี้ไม่นานตัวแสบถึงได้ตามพวกเรามาถูกทาง
เขาทำได้ยังไงมันไม่มีเหตุผลจริงๆเลย
นี่คือสิ่งที่ข้าไม่เข้าใจข้ารู้สึกเหมือนมีใครตึงเราเอาไว้ แต่พอมองไปรอบๆกลับไม่มีใครเลย
ใช่ ดี เฮ้ย นี่จะดูสิตามมาอีกแล้ว
เฮ้ยไป ย่อ
ไป
ย่อ
ย่
ไอ้
ย่อ
ย่
ย่อย่อ ย่อ
ย่อ
หยุด
โอ้ย
นี่ พระเจ้าสองคน ข้าน่ะมีวิธีนะ
พี่ฉินเชิญพูดเลย
ถ้าหากว่าเราเอาแต่หนีแบบนี้ไม่ดีแน่ จะถูกเสินลู่เอียนตามทันได้ง่าย งั้นเราต้องแยกกันออกไป เพื่อให้เขาตามเราไม่ทันไง
เออแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ถ้าจับได้ก็จับได้แค่คนเดียวถือว่านางแพ้เราใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ทำตามวิธีนี้ เอาละข้าจะไปทางนั้นนะ พวกสองคนไปทางนั้น ถ้าว่าหนีไปได้ไปพบกันที่ตงหมิงก็แล้วกันดีไหม
ดีได้
อ๋อดี พี่ฉินระวังด้วย
ไปเลย
ได้
ระวังตัวนะ
ไป
ไป
ย่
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 ย่า
ย่
ย่า
ย่า หยุด
หยุด หยุดหยุดหยุดโอ้โอ้ย
หยุด
โอ้ย โอ้
เสี่ยวจ้ง
ฮะ
ตอนนี้ข้าไม่รู้สึกว่ามีใครตามมาแล้วอ่ะ ข้าว่าเจ้านั่นไม่ได้ตามเรา
งั้นก็ดีแล้ว เราไปต่อสักอีกหนึ่งลี้ นางตัวร้ายคงตามเราไม่ทันแน่ๆ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่สิ ถึงแม้พวกมันจะไม่ตามเรา แต่ว่าต้องตามพี่ฉินแน่ๆเลย
เฮ้ยจริงด้วยงั้นรีบกลับอะ
ไป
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 จ้ะ ย่า จ้ะ
ไป
ย่าย่า
ย่า
เฮ้ย
ไอ้ เฮ้ยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
ย่า เฮ้ย เฮ้ยรับได้รู้ไหม เก่งแล้วใช่ไหมฮะ ไอ้ย่าเฮ้ย
เฮ้ยมันเก่งมันเก่งเฮ้ย
ตาม
ยิง
ตาม
เร็ว
ไป
ไป
ย่า
ฮ่องเต้ไร้ความสามารถ ราชวงศ์สุยจะต้องพินาศแม่ทัพฉิน เจ้าน่าจะมารวมกับเราทัพวากังจะดีกว่า ที่จะไปเป็นผู้แพ้อยู่ในสนามรบนั่น
<laughs> เจ้ายังจับข้าไม่ได้ เจ้าก็ยังไม่มีคุณสมบัติ ที่จะมาต่อรองอะไรกับข้าตอนนี้
จับเจ้า ตอนนี้เจ้าเหมือนกับเต่าอยู่ในกระดอง ไม่มีทางไปสวรรค์ ไม่มีทางไปใต้ดิน
ตามกฎของการพนันเจ้าจะต้องจับข้าทั้งสามให้ได้ถึงจะรู้ผลกัน เมื่อจับข้าได้คนเดียว แบบนี้ไม่ถือว่าเจ้าชนะ
โคจงและสีจือหลิงถึงแม้ว่าพวกเราจะตามเขาไปไม่ทัน แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถรอดสายตาอินทรีไปได้ พรุ่งนี้เขาก็ต้องมาหาท่านแม่ทัพ
อย่างนี้นี่เอง ที่จือหลิงบอกว่ามีคนกำลังจับตาดูอยู่ ที่แท้ไม่ใช่คนแต่เป็นสัตว์ พวกเจ้าใช้เล่ห์กลนี่เอง
คนอย่างข้ามีสายตาดูอินทรี ถึงสองคนนั้นจะรอดไปได้แต่ไม่สามารถรอดจากสายตาข้าได้อีกไม่นานพวกมันต้องโดนจับ
เป็นยังไง แม่ทัพฉิน ยอมให้จับเถอะ จะได้ไม่ต้องบาดเจ็บ
ได้ มีปัญญาก็เข้ามาจับ
ลุย
ดูถูก
โอ้ยโดนนาน
เอามาขี่กันจิ้ม
เสี่ยวจงทำไงดี
เฮ้ยจ้า ข้ามีวิธีแล้วไป เฮ้ยจ้า เฮ้ย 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 เฮ้ยจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่ชิน รีบขึ้นมา
ย่อย่อ
ย่อ
หนีไปแล้ว
เอาไงครับเอาไง
ตามไปตามไป
ไม่ทันละ
เจ้าสองคนเนี้ยมาได้ยังไงกันน่ะ
ย่อย่อ
ย่
หยุด
หยุด อ๋อเฮ้ย
เสี่ยวจ้งมันมาอีกแล้ว
ฮะ เฮ้ย
เร็ว
โย
ไป
ไป
มันมาคว้าของไปกินแล้วมันก็ไป
ไม่จ่ายตังค์ด้วย
ย่อ หยุด พี่ฉิน เซินลู่เอียนยังตามเรามาจากทางนี้ลงไปทางใต้ข้าคิดว่าความเร็วม้าท่านต้องหลบหนีการตามล่าได้แน่
แล้ว พวกเจ้าทั้งสองจะทำยังไง
ไข่นกตัวนั้นแล้วหงุดหงิดจังเลยพวกเราต้องจัดการกับมันก่อนเลย
ไม่ได้นะจะให้ข้าทิ้งพวกเจ้าสองคนข้าทำไม่ได้หรอก
พี่ฉิน ยังไงพวกเราไปด้วยกันไม่ได้ จนชั่ววีเหวินยังทำอะไรพวกเราไม่ได้แค่เซินลู่เอียนจะทำอะไรได้
ถูกต้องเลย
แต่ว่า
จะแต่อะไรอีกเล่าพวกเราลากันตรงนี้พี่ฉินเดินทางไปก่อนนะ
ได้ งั้นข้าจะไม่ถ่วงเวลา เจ้าสองคนระวังด้วยแล้วพบกันใหม่
แล้วพบกันใหม่
พี่ฉินเดินทางปลอดภัย
เช่นกัน ย่า ย่า ย่า
เสี่ยวจ้ง เจ้าจะทำยังไงมีวิธีรับมือไหม
มีวิธีอยู่แล้วตามเข้ามา นี่ดูท่าทางมันกำลังหาเราอยู่
ที่นี่มีต้นไม้ใบไม้เต็มไปหมด มันน่าจะหาไม่เจอนะ
สัตว์ยังไงก็เป็นสัตว์ไม่มีสมองคิด เราจะจัดการมันวิธีไหนดี
นี่เจ้าพอจะรู้ไหม ว่าเจ้านกนั่นห่างจากเราเท่าไหร่
ข้าจะไม่รู้เหรอ
ถ้าหากเจ้าใช้อาวุธลับได้อย่างแม่นยำจะยิงโดนมันไหม
59เนี่ยโดนแน่นอน ถ้าไกลกว่านั้นก็แล้วแต่ดวงแล้ว
ถ้าพวกเราใช้พลังเหนียวตู้สู้ล่ะ มันจะทำให้มีโอกาสบ้างไหม ระยะทางน่าจะใกล้ขึ้นเนี่ย
พวกเราต้องอาศัยต้นไม้กับพลังเหนียวตู้สู้แล้วก็ ยืมพลังจากไหล่เจ้าด้วย
ไหล่ของข้าเหรอ นี่ เฮ้ย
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 ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยย่า ฮึม โอ้ นกอินทรีของข้า ข้าจะไปฆ่าพวกมัน
อย่าพึ่ง ใจร้อนไป เรายังมีโอกาส คงยังหนีไปไม่ไกล ตาม
เข้ามา
คุณหนู วันนี้ยังไม่ดื่มอะไรเลย แม้แต่น้ำชา นี่เป็นน้ำชาที่คุณหนูชอบมากเจียวไห่อินเจิง คุณหนู
นี่คือน้ำชาที่มีชื่อเสียงของตงไห่ จิวไห่อินเจิง ข้าเป็นคนชงกับมือเอง ลองชิมดูก่อนสิ ทำไมอ่ะ
ไม่มีรสชาติ ข้าคิดว่าคุณหนู คงไม่เคยชงชามาก่อน
สร้างกงเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องชานะ เขาบอกว่าไม่ให้ต้มน้ำร้อนมาก มันอาจทำลายรสชาติของชา แต่ว่า นี่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็ไว้ทำใหม่ก็ได้นี่
คุณชายคงง่วงแล้ว ข้าก็ไม่อยากรั้งท่านไว้ แต่ว่า ช่วยอยู่ฟังข้าเล่นพิณ แล้วค่อยกลับไปได้มะได้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ บอกตามตรงที่หยางโจวมีคนเล่นเกี่ยวกับเจ้ามากนักคุณหนูเล่นไม่ได้เรื่องเลย
นี่เจ้ากล้าดียังไงมาว่าข้าแบบนี้ฮะ เจ้าคนไม่ได้เรื่อง
คุณหนู ข้า
เฮ้ย ข้าไม่ได้ว่าเจ้า ทำไมเจ้าต้องมาคอยดูแลข้าด้วยออกไปซะออกไป
ครับ อาจารย์ อาจารย์ คุณหนู อารมณ์ไม่ดี ข้า
อาหมิงเอ้ย ข้าเข้าใจเจ้านะ พวกเจ้าอายุยังน้อยถ้าใจร้อน มักจะเร่งไปข้างหน้าทำให้เสียเรื่อง
อาจารย์ คุณหนูสูงส่งมากถึงข้า จะยืนอยู่ต่อหน้านาง ข้าก็ไม่รู้จะกล่าวอะไร
เจ้ามีเรื่องทำให้ลังเลจะทำเรื่องใหญ่ได้ยังไง เฮ้ย นี่เจ้าก็หลงรักคุณหนูมาหลายปีแล้ว เจ้ากล้าแสดงความในใจว่าชอบนางหรือเปล่า
คุณหนู เหมือนม้าที่สอนไม่ได้ ข้าก็ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยเจ้านี่ไม่ได้เรื่องซะเลย ดีละ